สวัสดีครับจาก วี เอ็น พี มีเรื่องเล่าตอนนี้ผมขี่รถอยู่บนถนนหลวงนะ ตรงนี้ก็เป็นแยกโรงพยาบาลกลางนะครับ เดี๋ยววันนี้จะขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปวนๆใน คลองถมสักหน่อยนะครับมาดูบรรยากาศกัน จากแยกโรงพยาบาลกลางถนนหลวงนะครับแล้วก็เลี้ยวผ่านแยกวรจักร เข้าถนน เจ้าคำรบ แล้วก็จะเลี้ยวขวาถนนมหาจักรนะครับแล้วเลี้ยวขวาอีกครั้งหนึ่งเข้าถนนยมราชสุขุม แล้วก็ผ่านถนนวรจักรนะครับไปเลี้ยวซ้ายเข้าถนนเจริญกรุง แล้วก็ไปเข้าซอยศรีธรรมาธิราชเลี้ยวขวาออกถนนเจ้าคำรบไปที่ถนนเสือป่า คลิปนี้ผมขับรถวกวนหน่อยนึง แผนที่น่าจะพอช่วยได้บ้างนะครับ คือขับรถรอบๆนะครับ แล้วก็อยากให้พอทราบนะครับว่ามันมีตำแหน่งไหนบ้างที่ผมวนเข้าไป ตรงนี้ก็เป็นถนนหลวงนะครับแล้วแถวนี้ก็มีร้านขายจักรยานนะครับแถวนี้ก็เรียกว่าวรจักร จะมีร้านขายจักรยานแล้วก็พวก อะไหล่รถยนต์ ด้านหน้าก็เป็น สี่แยกวรจักรนะครับ มีถนนวรจักรมาตัดนะครับผมไปซ้ายได้เลยนะ ผมจะเข้าถนนวรจักรนะครับ เดี๋ยวด้านหน้าเดี๋ยวผมจะเลี้ยวซ้ายเข้าถนนเจ้าคำรบ นี่นะครับเลี้ยวเข้ามา ก็จะมีการค้าขายรอบๆเรียกว่าคลองถมพลาซ่า ตอนนี้เป็นบรรยากาศล่าสุดเลยนะครับของตลาดคลองถม ขวามือมองเห็นจักรยานไฟฟ้า คลองถมนี่อะไรฮิตนะครับก็จะ มีตลอดนะไม่ว่าจะเป็นของเล่นหรือว่าของบันเทิงนะครับที่ โดยเฉพาะเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยคลองถมนี่ก็จะต้องมีจะมีเยอะด้วย ราคาก็จะเรียกว่าถูก หลายท่านก็เลยมักจะวนเวียนเข้ามาดูนะครับ เวลามีอุปกรณ์เกี่ยวกับโดยเฉพาะไฟฟ้าหรืออุปกรณ์ที่ดูทันสมัยหน่อยนะราคาไม่แพง ตรงไปก็จะไปออกถนนเสือป่านะครับเดี๋ยวผมจะวนขวา เขาก็จะอยู่รอบๆเนี่ยแหละครับแถวแถว คลองถมพลาซ่าเนี่ย จะขายกันอยู่รอบๆตรงนี้เยอะ แต่ช่วงเนี้ยนะครับร้านอาจจะมีไม่มากนะเนื่องจาก อยู่ในสถานการณ์โควิดแต่เราก็มาดูบรรยากาศล่าสุดกัน ก็เลี้ยวขวานะครับเป็นถนนมหาจักร ถ้าตรงยาวไปเลยนะครับก็จะไปเจอถนนเจริญกรุงนะ แต่เดี๋ยวผมจะเลี้ยวขวา ตอนนี้ก็อาจจะดูเงียบๆนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามีบางร้านเนี่ยเขาก็เก็บบ้างแล้วนะครับตอนนี้ ก็ไม่เย็นมากนะประมาณสักห้าโมง แต่ว่าช่วงนี้นะครับ ค้าขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่บางร้านก็อาจจะเก็บไปก่อน ตรงนี้เป็นถนน ยมราชสุขุมนะครับ ตรงนี้เวลาปกตินี่แน่นเลยนะครับตรงนี้นะถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นะครับปกติแน่นเลยตรงกลางนี่ก็จะมีล็อกด้วยเต็มไปหมด เวลาเดินก็ต้องระวังนะ มิจฉาชีพเยอะนะครับ แต่ตอนนี้ก็คงไม่มีปัญหาเท่าไหร่เพราะว่า ผู้คนนะครับไม่เยอะเท่าไหร่นะ ก็ออกมาที่ถนนวรจักรเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะเลี้ยวซ้าย ไปรอบๆนะ ไปดูด้านข้างตรงถนนเจริญกรุงนะครับเขามีตลอดนะ ถนนเจ้าคำรบนะครับถนนเจริญกรุง ก็สามารถจะเข้าตามซอยต่างๆได้เลย ตรงนี้ก็เป็นแยก เอส ซี บี นะครับ เราก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้ถนนเจริญกรุง เดี๋ยวผมจะเข้าอีกซอยหนึ่งนะครับอีกจุดหนึ่ง ซอยแคปิตอลนะครับตรงนี้ก็เป็นซอยมหาจักรนะ เมื่อสักครู่ที่ผมบอกไว้นะครับถ้าวิ่งตรงจากมหาจักรมาก็จะมาเจอเจริญกรุงตรงนี้แหละ เดี๋ยวผมไปเข้าอีกซอยหนึ่ง เดี๋ยวผมจะเข้าซอยศรีธรรมาธิราช นะครับตรงนี้ตรงนี้นะครับ เอาเลยละเลยละ ซอยนี้ถ้าเกิดเป็นวันศุกร์นะครับช่วงค่ำๆดึกๆเนี่ย ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าจะเป็นไงบ้างนะก็จะมีพ่อค้าแม่ค้านะครับตรงนี้เขาจะ เขาจะมีการเขาเรียกจับของนะ นะครับของพวกมือสองเนี่ยนะ ที่ยังไม่วางขายนะครับส่วนมากพ่อค้า พ่อค้าเนี่ยจะอยู่กันเยอะนะ เขาเรียกว่าพ่อค้าซื้อพ่อค้า ของก็จะราคาถูกมากนะครับ ก่อนที่จะนำมาขายในวันเสาร์อาทิตย์ เขาก็จะมาอยู่ประมาณวันศุกร์นะครับวันศุกร์ช่วงหัวค่ำ หัวค่ำ ไปจนดึกนะครับเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสอง หลังๆนี่ก็เงียบๆไปผมก็ไม่ค่อยได้เข้าไปดู ก็วิ่งตรงเลยนะครับ ถนนศรีธรรมาธิราช ก็พามาดูบรรยากาศล่าสุดกันนะครับอาจจะดูเงียบๆนะไม่เหมือนเดิมนะครับ แต่ก็ยังพอมีของขายนะ มี รถจักรยานไฟฟ้านะครับ ก็เลี้ยวออกมาเจอกับถนนเจ้าคำรบนะครับ ที่ผมเข้ามาตอนแรกวิ่งตรงมาก็มาถึงตรงนี้แหละครับด้านหน้าก็เป็นถนนเสือป่า ก็นำมาฝากกัน ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และกดสมัครเข้ามา ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ